ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันว่าได้เห็น หรือว่าได้เคี้ยวกลืนก้างปลา เพิ่นว่าจะเกิดอุปสรรค ขัดขวางกิจการที่เฮากำลังทำอยู่ แต่ว่าในที่สุดสิต่อสู้เอาชนะอุปสรรคนั่นไปได้ในบ่ช้า เลขนำโชค 71 72 73 78 23 29 28 20